สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาตอบคำถามนะครับ ที่บอกว่าพุดสามสีปลูกแล้วไม่ออกดอกนะครับ วิธีนะครับให้ตัดแต่งกิ่งนะครับ หรือรูดใบทิ้งเลยทั้งต้นนะครับ แล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ย ส่วนปุ๋ยที่ใช้นั้นนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไม่ว่าจะเป็น 15 15 หรือ 16 16 16 นะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็พุดสามสีนะครับเขาเป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำนะครับ เพราะว่าระบบรากของเขาจะตื้นนะครับ ถ้าโดนแดดจัดๆนะครับอาจจะเหี่ยวได้นะครับ น้ำอย่าให้มากเกินนะครับ และก็อย่าให้น้อยเกินไปนะครับ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสำหรับจะปลูกพุดสามสีนะครับ คือเป็นตำแหน่งที่โดนแดดในช่วงเช้าๆนะครับ และตอนบ่ายมานะครับ อาจจะมีเงาของต้นไม้ใหญ่ หรือว่าเงาของบ้านเราบังแสงให้เขาได้นะครับ ถ้าหากโดนแดดตลอดทั้งวันใบของเขาจะออกสีเหลืองๆนะครับ แต่ถ้าโดนแดดบ้างร่มบ้างนะครับ ใบเขาจะสีเขียวและสวยงามนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับมาตอบคำถามง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ปลูกแล้วไม่ออกดอกนะครับ ให้ลองรูดใบและแต่งกิ่งของเขานะครับ จะเป็นการกระตุ้นในการออกดอกของพุดสามสีนะครับ ลองไปทำดูนะครับ